ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสามสิบนาทีเต็มต่อไปนี้นี่คือโลกของผมกับรายการที่ชื่อว่า Bright Talk ครับท่านผู้ชมฮะ Bright Talk ในเย็นวันนี้เป็นรายการสดนะฮะเวลาขณะนี้ขออนุญาตเหลือแป๊บหนึ่ง นะฮะสิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนี่คือเวลาในสตูดิโอครับวันนี้เป็น Bright Talk ในเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับปลายเดือนแล้ววันนี้ท่านผู้ชมฮะ แขกรับเชิญของผมต้องบอกอย่างนี้ เป็นการล้างคำสบประมาทของผู้คนหลายคนครับเวลาเจอหน้าผมคือบรรดาหลายๆคนเลยนะฮะบรรดาเพื่อนฝูงคนรู้จักในเวลาเจอหน้าผมแล้วรู้ว่าวันนี้วัชระ comeback มาจัดรายการโทรทัศน์สิ่งที่ คำถามแรกๆเลยที่มักจะถามก็คือว่าถามว่าพี่ต่อก็คือชื่อเล่นของผมหรือพี่วัชระ วันนี้สัมภาษณ์นักการเมืองคนไหนแล้วครับหรือสัมภาษณ์เรื่องราวของข่าวสารบ้านเมืองคนไหนเรื่องราวอย่างไรบ้างซึ่งวัชระก็ ตอบไปนะฮะซึ่งบางครั้งระหว่างที่ตอบก็มักจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยหรือว่าใช้ภาษานะฮะตรูเนี่ยสัมภาษณ์เรื่องการเมืองก็ได้เศรษฐกิจก็ได้แล้วเรื่องอื่นๆเบาๆก็สามารถได้ก็สามารถที่จะสัมภาษณ์ได้เช่นกันอย่างเช่นวันนี้ ผมจะฉีกแนวครับสัมภาษณ์เรื่องสวยๆงามๆเรื่องของวงการ ช่างสักคิ้วในประเทศไทยซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าค่อยๆค่อยๆบูมมาจนกระทั่งวันนี้ก็ต้องถือว่าบูมมากเหลือเกินแต่จะบูมมากกว่านี้แขกรับเชิญของผม วันนี้บอกงี้ดีกว่าวันนี้สตูดิโอแทบแตก นะฮะสตูดิโอที่จัดรายการอยู่ณขณะนี้เพราะว่าณขณะนี้นะฮะ ผมมี ใช้คำว่าอะไรดีจอมยุทธ ช่างสักคิ้วที่มีดีกรีระดับแชมเปี้ยนประเทศไทยนะหรือหรือแม้กระทั่งระดับแชมป์ระดับรองแชมป์ถ้วยรางวัลระดับนานาชาติมากมายเหลือเกินซึ่งต้องบอกว่าเอ่อบอกว่า เป็นครั้งแรกครับที่ผมจัดรายการแล้วมีคนร่วมรายการมากที่สุดแต่วันนี้ต้องอย่างนี้นะฮะผมจะบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนสองเรื่องเรื่องแรกคือวันนี้คุยเรื่องของการแข่งขันเรื่องของเอ่อเรื่องของเอ่อเรื่องของการแข่งขันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อแนะนำว่าช่างสักคิ้วเนี่ยวันนี้เขาไปกันถึงไหนแขกรับเชิญของผมครับสองท่านด้วยกันนะครับคุณจุไรวรรณสุดพงศ์นะฮะหรืออาจารย์ตู่ท่านเป็นอุปนายกสมาคมออกแบบตกแต่งแห่งประเทศไทยหรือจริงๆแล้วคนในวงการรู้จักว่ารู้จักกันบอกว่าอาจารย์ตู่แห่งสถาบันมิตรเฟมแล้วอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของช่างสักคิ้วที่มาอยู่ณขณะนี้ก็คือเอ่อถ้าภาษาชาวบ้านนะฮะที่รู้จักในวงการเขาเรียกอาจารย์แป๊กกี้แต่ชื่อจริงของท่านคือคุณวิโรจน์อุทธิศิลป์จริงๆแล้วต้องบอกว่าท่านเป็นอาจารย์รูปสวยนะฮะสองท่านตอนนี้นั่งอยู่ผมเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะฮะทั้งอาจารย์ตู่แล้วก็อาจารย์แป๊กกี้ผมเรียกถูกใช่ไหมฮะจริงๆแล้วข้างหลังถ้ากล้องไปนะฮะแพนไปณขณะนี้นะฮะ ข้างหลังนี่มีบรรดา ช่างสักคิ้วใช่ไหมระดับแชมเปี้ยนใช่ไหม
ค่ะ ระดับแชมป์ค่ะ
ประมาณสักเท่าไหร่ฮะตอนนี้ที่มาสิบกว่าเกือบยี่สิบ
สิบ ค่ะ
นะฮะ
ยังไม่ครบมาแต่ว่าก็
นะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงเบรกสองผมขออนุญาตพูดคุยด้วยนะครับอยู่ที่ไหนอย่างไรนะฮะตอนนี้คงต้องขออนุญาตงี้ก่อนวันนี้ พี่ตู่ผมขออนุญาตเรียกเหมือนเหมือนเดิมนะฮะ
<laughs> ค่ะได้ค่ะ
พี่ตู่จะมา บอกกล่าวเล่าสิบกับบรรดาคนดูแล้วก็ช่วยผมด้วยว่า นะฮะผมก็สามารถสัมภาษณ์เรื่องสวยๆงามๆได้นะเมื่อกี้มีสะดุดนิดๆหน่อยๆพอดีป้ายมัน
ค่ะ
ขึ้นตลอดนะฮะ
ค่ะ
วันนี้จะมาชวนบรรดาช่างสักคิ้ว ที่อาจจะยังไม่เป็นระดับดีกรีแชมเปี้ยนใช่ไหมหรือว่าหรือว่าเป็นดีกรีแชมเปี้ยนแล้วมาแข่งขันกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
จะมีทัวร์นาเมนต์อะไร
เอ่อคือตอนนี้ที่ใกล้สุดนะคะก็จะมีวันที่เจ็ดกันยาค่ะ
อ่า ครับ
ที่ Imperial สำโรง
อืม
สมุทรปราการเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้เราจะจัดแข่งขันซึ่งเป็นครั้งแรกของ Miss Fame ที่ที่จะจัดแข่งขันสักคิ้วเนี่ยนะคะแต่ว่าใช้นางแบบคนจริง
ครับ เดี๋ยวนะฮะเอาไล่ไล่ไล่สำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างผม
ค่ะ ค่ะก็คือว่าการสักแข่งขัน
ก่อนหน้านั้นมันอ่ะ
หากการแข่งขันสักคิ้วเนี่ยนะคะถ้าเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ยสอง
ครับ
สองครั้งที่เราจัดแข่งขันชิงแชมป์ในประเทศที่ถ้วยที่เห็นเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
อันนี้จะเป็นการแข่งขันหัวหุ่นยาง สักหัวหุ่นยาง
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่หัวจริงอ่าไม่ใช่คนจริง
ไม่ใช่คนจริงไม่ใช่คนจริงค่ะและก็วันที่เจ็ดกันยาเนี่ยจะเป็นครั้งแรกของสถาบันมิสเฟมที่เราจะจัดแข่งขันสักคนจริงนางแบบคนจริงๆนะคะอันนั้นก็จะจะเป็นการแข่งขันกันซึ่งจริงๆก็ก็ก็มีหลายหลายหลายที่จัดนะคะแต่ว่าเป็นครั้งแรกของของมิสเฟมที่จะจัดแข่งขันวันที่เจ็ดกันยาค่ะ
ครับ อืม ครับ ของมิสเฟม มิสเฟมนี่สำหรับใครที่อาจจะเป็นเหมือนผมคือไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว มิสเฟมนี่สามารถพูดได้ไหมว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักของวงการช่างสักคิ้วในประเทศนี้
ค่ะ เอ่อถ้าจะพูดกันตรงๆจริงๆเนี่ยนะคะคือเอ่อคิ้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาประมาณเกือบสิบปีแล้วค่ะในในในเมืองไทย
อ่า ครับ ครับ
พี่นี่ต้องถือว่าเป็นคนเริ่มต้นเป็นการเอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือจาก จากต่างประเทศเข้ามาเข้ามาก่อนนะคะหลังจากที่เข้ามาเราก็เป็นคนแรกที่นำคนไทยไปเรียนไปเรียนที่ประเทศจีนต
ฮะ อ่า ครับ ครับ ครั้บ
องถือว่าเราเป็นคนแรกแล้วเราก็เปิดเป็นสถาบันมิสเฟมเนี่ยเป็นคนแรก
ใช้ว่าถ้าผมใช้คำนี้ได้ไหมผู้บุกเบิก
ดั้งเดิมเนี่ยจะเป็น <laughs> มันก็น่าจะ น่าจะ
ได้ไหม น่าจะได้เนาะ
ก็คิดว่าต้อง
ไม่ไม่น่า
ต้องใช่ไม่ใช่หน้าไม่ใช่หน้า
ไม่ใช่ไม่ ต้องใช่ใช่ไหม
ต้องใช่
ยืนยันเลยว่าต้องใช่อ่ะเดี๋ยวนะทีนี้ เมื่อกี้พี่ตู่พูดกับผมอาจารย์ตู่
<laughs> ค่ะ
นะฮะพูดกับผมบอกว่าครั้งนี้จะเป็นการจัดการ
ค่ะ
ที่จริงผมมองงี้นะก่อนก่อนถามนะ
ค่ะ
ผมมองว่าการที่ประกวดกันบ่อยๆประกวดประขันกันบ่อยๆนอกจากจะทำให้ ช่างสักคิ้วเนี่ยสะสมได้สะสมโปรไฟล์หรือเกียรติยศ
ค่ะ
ส่วนตัวของตัวเองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันมันจะก็มันก็คงคล้ายๆถ้าผมพูดผิดช่วยกรุณาแก้นะ มันก็คงจะคล้ายๆวงการกีฬาเหมือนกันคืออย่างอย่าง ถ้าฟุตบอลมีแข่งขันกันบ่อยๆนักฟุตบอลก็จะเก่งขึ้น
ใช่ค่ะ
มันจะยกระดับอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนกันชั้นใดชั้นนั้นไหมคือถ้าถ้าพูดว่ามิสเฟมหรือหน่วยหน่วยงานองค์กรใดๆก็แล้วแต่จัดการแข่งขันเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ ค่ะ
ช่างสักคิ้วมาตรฐานสูงขึ้นใช่ไหม
พัฒนาฝีมือค่ะ
อ่า
มันจะเกิดมันไปเกิดแรงผลักผลักดันในการที่เขาจะลุกขึ้นมา
อ่าฮะ ครับ
สู้แล้วก็ก้าวไปข้างหน้ามันไม่ใช่หยุดอยู่กับที่
ครับ อืม
ถูกไหมคะถ้าเราบอกว่าให้คุณไปนั่งฝึกเขาไม่ฝึกแต่ถ้าบอกว่ามันมีการแข่งขัน
ครับ มีถ้วยรางวัลมีเกียรติยศ
เขามีใจใช่ เขาจะลุกขึ้นมาซ้อมมือเพราะว่างานงานสักคิ้วก็คืองานฝีมือค่ะ
อ่า ครับ
มันต้องใช้มือมันไม่ได้ใช้สมองอย่างเดียว
ครับ อืม
ใช้มือกับใจ
อืม
นะคะถ้าคุณไม่ฝึกคุณไม่ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาฝีมือไม่พัฒนามันมันไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่อินเตอร์มันไม่สามารถที่จะก้าวออกนอกประเทศได้
เออ
แต่การแข่งขันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งช่วยทำให้คนเราเนี่ยมันมีเป้าหมายในชีวิต
ครับ
มันก็จะเกิดแรงผลักดันในการที่จะลุกมาฝึกซ้อม
นั่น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 คือ
มา มันมันคือการพัฒนา
นั่นคือเหตุผลใช่ไหมที่พี่ตู่อาจารย์ตู่เนี่ยพยายามที่จะจัดการแข่งขัน
ใช่ ค่ะ ค่ะต้องต้องการให้ให้ช่างสักคิ้วพัฒนาฝีมือเพื่อเราเตรียมตัวไว้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็น
อ่า
เอ อี ซี
อ่า
ถูกไหมฮะมันจะ
มีลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกสิบประเทศ
ใช่และในขณะเดียวกันต่างชาติตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาซึ่งเขามาหลังเราเขายังไม่รู้จักลายเส้นสามมิติเขารู้จักแต่การสักคิ้วโดยใช้เครื่อง
ครับ ครับ อาจารย์อาจารย์ตู่ยิ่งพูดยิ่งมันนะ แกชักไอ้นั่นแล้วผมชักเริ่มกลัวกันแล้วแกแกของขึ้นนะเอาเอางี้เบาๆนะพี่นะเอากลับกลับมาวันที่เจ็ดนะ
<laughs> นะคะ ค่ะ
เจ็ดกันยานะ
ค่ะ
เจ็ดเดือนเก้านะมีแข่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของมิดเฟรมนะที่สมัยก่อนผมก็พยายามนึกเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขอดูนะฮะที่บอกว่า
หัวหุ่น
เวลาสมัยก่อนประกวดนี่ก็คือแข่งกันกับหัวยาอะไรเรียกอะไรหัวยางหุ่นยาง
อ่าหัวหุ่นยางค่ะหัวหุ่นยางค่ะ
แต่ครั้งนี้คือจะ เป็นหัวคนจริงๆเป็นคนจริงๆซึ่งผมว่าก็โอนะเพราะว่าเวลาเวลาเวลาที่สมมติว่า
ค่ะเป็นคนจริงๆค่ะ อืม
จบไปเรียนจบไปหรือเวลาเราไปใช้งานจริงๆในชีวิตเราก็ไม่ได้สักกับหุ่นยางนะใช้คำว่าสักไหม
อืม สักกับคนจริงค่ะ
สักกับคนจริงสวยสวยจริงเสียเสียจริงถูกไหม
สักค่ะ ค่ะใช่
อือฮึ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าวันที่เจ็ดเนี้ย
ค่ะ
ใครมีสิทธิ์สมัครบ้าง
ทั่วไปค่ะก็คือช่างที่ที่ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยพร้อมนะคะแล้วก็มีฝีมือนะคะหรือว่า
อืม ครับ
ช่างที่กำลังจะหาประสบการณ์
อืม
ก็สามารถที่จะเข้ามามามัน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 คือเวทีสำหรับการพัฒนา
ทุกคนใช่ไหม
เวทีสำหรับการเรียนรู้ การต่อยอดอาชีพมันรวมทุกอย่างอยู่ในนี้ถ้าเรามองมันให้เป็น
อ่า ครับ
เราจะเข้าใจว่ามันเริ่มตั้งแต่พัฒนาต่อยอดได้
อืม อืม
โปรไฟล์ได้ถูกไหมคะเกียรติประวัติเป้าหมายในชีวิต
อืม อืม ครับ
ถูกไหมคะอนาคตมันเป็นหลายหลายอย่างซึ่งมันรวมอยู่ในการแข่งขัน
สุดท้ายถ้าได้ถ้วยเยอะๆอย่างนี้แล้วก็ลูกค้าก็เยอะๆแล้วก็เป็นอย่างที่ผมเคยได้ยินเข้าหูมาตลอดบางคนนี่มีรายได้เดือนหนึ่งเป็นล้านเป็นแสน
ใช่ ใช่
ยังยืนยันว่าจริงใช่ไหม
ใช่ถามข้างหลังดูได้
ไหนคนไหนคนไหนคนไหนมีละขอขอขออภัยจริงๆนะฮะอันนี้นอกนอกวันนี้ไม่มีสคริปต์ใครมีรายได้ถึงหลักแสนบ้างฮะ นั่นโอ้โห ตายดีกว่าโฆษกตกงานอย่างวัชระอีกนะจิโอ้โห นี่คือโอ้นี่เนี่ยแล้วนี่นี่ผมกำลังหันมองท่านผู้ชมจะตกใจนะฮะผมกำลังมองที่มอนิเตอร์ขออีกทีนะฮะใครมีรายได้เกินแสน หลักแสนนะเอาง่ายๆอาจารย์เป๊กกี้ก็จะยกด้วยแป๊กกี้ก็จะยกด้วยใช่ไหม โอ้โห
ระดับนี้แสนขึ้นทั้งนั้นค่ะ
ผมพูดอะไรไม่ออก
<laughs> ระดับมือแชมป์เนี่ยหลักแสนทั้งนั้นค่ะ
คือ เออคือขออภัยนะจากการสักคิ้วค่าค่าสักคิ้วผมผมพูดถูกไหมเรียกเรียกอะไรค่าสักคิ้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ก็จริงๆ
เฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยกลมๆ
ค่ะมันจะเริ่มกันตั้งแต่สามสี่พันถึงถึงถึงหมื่นนะคะ
เออ โอ
ทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยก็จะต้องเริ่มสตาร์ทที่สี่พันถึงหมื่นบาท
้ เดี๋ยวเบรกสองผมค่อยถามนะแต่ตอนนี้ง่ายๆก่อนนะผมขอจะจบที่เรื่องการ
ค่ะ
ชวนเชิญชวนสักคิ้วไปแข่งสักคิ้วนะวันที่เจ็ดเดือนเก้า
ค่ะอิมพีเรียลสำโรงค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนตอนนี้
ก็ที่มิสเฟมค่ะ
ก็ที่มิสเฟม นะเปิดกว้างให้ทุกทุกค่ายทุกสำนักลูกศิษย์ทุกค่ายทุกสำนัก
ทุกค่ายค่ะทุกคนที่มีฝันค่ะ
เอ่อทุกคนที่มีฝันนะ
ค่ะ
ก็อย่างนี้ผมพักเบรกก่อนนะแล้วเดี๋ยวอาจารย์เป็กกี้นะฮะแล้วก็น้องๆข้างหลังนะฮะต้องพักเบรกแล้วฮะท่านผู้ชมฮะพักเบรกกันสักครู่ครับ
ค่ะ
ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ โดยบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน โชคทวีทัวร์ จองทัวร์ทั่วโลกวันนี้ที่ ศูนย์สอง แปดเจ็ดเก้า หนึ่งหกสองแปด มาตรฐานทัวร์ดีต้องโชคทวีทัวร์ สำนักพิมพ์ ดี เอ็ม จี หนังสือคุณภาพ โทร ศูนย์สอง หกแปดห้า สองสองห้าสี่ ห้า
โอ้โห ผมว่าผมก็เป็นนักล่ารางวัลนะ สมัยเรียนหนังสือหรือแม้กระทั่งปัจจุบัน แต่หมายถึงรางวัลในส่วนอื่นถ้วยรางวัลผมไม่มากเท่านี้ท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับผมวัชระ กรรณิการ์แล้วก็รายการ Bright Talk แล้วก็เหล่าจอมยุทธในวงการช่างสักคิ้วของประเทศไทย วันนี้เขาบอกว่าแค่น้ำจิ้มนะฮะ มีสักนี่หันหน้าระหว่างพูดนี่ก็คือหันหน้าไปมองบรรดาช่างสักคิ้วนะฮะ ซึ่งมีประมาณสักอย่างน้อยๆเนี่ยมาวะณวันนี้ก็สิบกว่าถ้วยรางวัลอีกเพียบ พี่โตเคาะไว้ก่อนนะฮะ ผมรู้แล้วผมย้ำให้วันที่เจ็ดนะ
โอเคค่ะ
เดือนเก้านะสถานที่แข่งขันที่ไหน
ค่ะค่ะ อิมพีเรียลสำโรงค่ะ
อิมพีเรียลสำโรงนะเปิดกว้างทุกคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสีมีเหล่านะ อย่ามีสีมีเหล่าเลยนะ พอแล้วเนาะการเมืองก็เยอะแล้วนะ
ไม่มีละ <laughs> ค่ะ
อ่ะอาจารย์แป๊กกี้ เมื่อกี้แอบถามผมไม่กล้าถามไงเพราะวันนี้ไม่มีสคริปต์อะไรเลย
ค่ะ
เมื่อกี้ถามอาจารย์ตู่บอก
ค่ะ
มีมีคนที่รายได้แบบแตะหลักล้านเป็นหลักล้านไหม หลายคนชี้โบชี้เบมา แต่เขาบอกเขากลัวสรรพากร จริงๆถามจริงนะสรรพากรไม่อยู่แล้วตอนนี้แอบไปกินข้าวกันอยู่ เคยแตะแตะไหมหรือใกล้ใกล้เคียงไหมหลักล้าน
อืม ก็ไม่ ไม่เคย
ไม่ต้องเรียบร้อยก็ได้ครับ คุยสบายๆฮะผมผมว่ามันน่าจะผิดบุคลิกอ่าฮะ
ไม่ ไม่เคยคำนวณค่ะ ไม่เคยคำนวณครับ แต่ว่าก็ถ้าเกิดดีดจริง ๆ ก็คงถึงค่ะ
อืมก็คือที่ผมพูดเนี่ย ผมอยากสร้างแรงบันดาลใจ คือไม่ได้หมายความว่าใครทุกคนเรียนเรียนวิชาสักคิ้วแล้วจะร่ำรวยหมด
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ แต่หมายความว่ามันเป็นหนึ่งในอาชีพที่ถ้าอีกหน่อยมีวิชาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ผมไม่รู้นะก็อุปกรณ์มันก็คงไม่ได้เป็นต้นทุนมากมายมหาศาล คือถ้าบวกกับค่าวิชาแล้วค่าค่าสักแล้วผมว่ามันเป็นวิชาหนึ่งเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าจะทำรายได้ได้เลี้ยงตัวได้
ใช่ค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะผมไม่นั่งนึกเลยว่าอีกหน่อยถ้าสมมุติว่าผมตกงานโดนทหารปฏิวัตินานๆเนี่ยผมไปเป็นช่างสักคิ้วเนี่ยผมหาสักอาทิตย์ละสองสามคนนะวันละวันคนละสองพันเนอะพันเก้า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 อะไรเงี้ยนะเออนะฮะแล้วก็ได้สักเดือนละเอ่ออาทิตย์ละหกพันหกสี่ยี่สิบสี่ก็พอมีค่าน้ำมันเติมแล้วก็กินกินข้าวได้สบายๆอยู่นะกินโออิชิได้สักเดือนละเดือนละสี่ครั้งสัปดาห์ละครั้งเนาะอ่ะอาจารย์ฮะอาจารย์เป็กกี้ชื่อดังคนนี้ผมได้ยินบ่อยละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมถามง่ายๆการที่จะเป็นแชมป์หรือการที่จะเป็น เป็นคนเก่งในวงการช่างสักคิ้วเนี่ย มีคาถาอะไร
ค่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ แป๊กไม่มีคาถาอะไรเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่มีนั่นก็คือความมุ่งมั่นกับความพยายามค่ะ
อ่า ข้อแรกความมุ่งมั่น
ใช่ค่ะ
ข้อสองความพยายาม
ใช่ค่ะ
อืมมีอะไรอีกไหม
ข้อที่สาม ก็คือความตั้งใจค่ะ
ความตั้งใจ
ค่ะ แล้วก็ข้อที่ สี่ ก็คือมีใจรักในการ ในงานบริการค่ะ
คำถามที่ผมอยากถามคือเวลาเราดูดูเนี่ยคนที่เขียนคิ้วหรือเวลาที่ผมยังได้เห็นใน Facebook ในลงในไลน์บ้างนะฮะ
ค่ะ
ที่ผ่านๆเข้ามาเนี่ย เขาเขียนได้คิ้วได้เขียนคิ้วไม่รู้ใช้คำว่าสักเหรอฮะหรือเขียน
ก็จริงๆ
ได้หมดนะ
ค่ะ
อ่ะผมเอาเป็นว่าถ้าผิดก็อภัยผมเวลาเขาเอ่อเขาโชว์ผลงานเนี่ยคิ้วมันละเอียดแล้วสวยงามมากคำถามก็คือว่า ต้องมีหัวทางด้านศิลปินไหมต้องเป็น ด้านวาดภาพหรือว่ามีด้านศิลปะอะไรเยอะๆไหม
ไม่จำเป็นค่ะ
เออ
ไม่จำเป็นต้องมีงาน อ่า ความเป็นศิลปินหรือศิลปะอยู่ในตัวค่ะ
เออ
แต่สิ่งที่ต้องมีนั่นก็คือต้องมีความเข้าใจและ อ่า เลียนแบบถึงความเป็นธรรมชาติของ คิ้วของลูกค้าของขนคิ้วให้มากที่สุดค่ะ
ธรรมชาติของ
ของสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาก็คือ
อ่ะสมมุติเอาเอาง่ายๆนะอันเนี้ยวัดวัดอ่ะ
ค่ะ อย่างของอย่างของพี่เนี่ยค่ะคือ
สมมุติว่าวัดวัชระจะ จะจะทำคิ้วขึ้นมา
ต้องการ ค่ะ ถ้าเกิดเป็นลูกค้านะคะ เราก็ต้องดูทิศทางของขนคิ้วลูกค้าค่ะ
โอ้นี่เสียดายนี่เอออ่าทิศทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าการสักลายเส้น สามมิติน่ะค่ะ
ครับ
ก็คือ
อืม
เราต้องดู อ่า ทิศทางของความเป็นธรรมชาติของลูกค้า
อืม
ถ้าขนคิ้วลูกค้าเรียงเป็นแนว เราก็ต้อง ทำลายเส้นให้เป็นแนวเป็นทิศทางเดียวกันค่ะ
นี่คือหลักง่ายๆใช่ไหมไม่ไม่ไม่ใช่เป็น create อะไรใหม่ไปฉีกแนวเขา
ใช่ค่ะ ค่ะอย่าง
อย่างอย่างผมเนี่ยถ้าถ้าลบคิ้วออกเดี๋ยวนี้นะฮะก็จะเป็นคนคิ้วบางๆแต่กล้าพูดเป็นคนคิ้วคิ้วเป็นเส้นเรียงเป็นระเบียบมากถ้าสมมติว่าอาจารย์แป๊กกี้จะทำให้ผม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะต้องทำตามฐานเดิมของผม
ค่ะ ใช่ค่ะ เติมเต็ม
อ่า
ส ในส่วนที่มันขาดหายไปค่ะ
อ่า
ค่ะ เติมเต็มให้มันออกมาแล้วให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วให้กลมกลืนกับรูปหน้าของลูกค้าค่ะ
ครับ อืมนี่คือหลักการที่ใช้ที่ใช้เวลาเขียนเวลานั้นใช่ไหมแล้วก็ทำแบบนี้จะประสบความสำเร็จใช่ไหม ลูกค้าชอบใช่ไหม
ช ใช่ค่ะ
ยกเว้นว่าสมมุติว่า คิ้วผมเป็นงี้แล้วผมบอกว่าผมอยากได้คิ้วอย่างนี้อย่างนั้นค่อยถ้าสมมติว่าเกิดผมอยากเปลี่ยนขึ้นมาเนี่ย อาจารย์จะแนะนำให้เปลี่ยนไหมตาม
เราต้องดูจาก อ่า ความเหมาะสมกับใบหน้าของลูกค้าค่ะ
ครับ
รูปหน้าของลูกค้าเป็นองค์ประกอบค่ะ
คือไม่ขออภัยนะไม่ตามใจลูกค้าจนแบบโอ้โห
ค่ะ ไม่ตามใจลูกค้าจนเกินไปค่ะ
เออคือไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าพอวัชระมาวางเงินปึ้งสมมุติว่าอาจารย์คิดห้าพันวัชระวางห้าพันบอกอาจารย์แพ็กกี้
อย่าง <chuckles> ค่ะ ค่ะ
คิ้วทำให้ผมใหม่ให้หนาให้ให้เป็นหนาบึกเลยหรือว่าให้มันคงอะไรแต่อาจารย์ดูแล้วว่าถ้าหน้านี้ ทำคิ้วแบบนี้ไม่ได้ไม่ work
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็บอกใช่ไหม
เราต้อง เราต้องดูให้มันสมดุลแล้วก็เหมาะสมกับลูกค้า เพราะว่าทรงคิ้วนะคะ
เออ
ถ้าเกิดว่าเราออกแบบให้ลูกค้าไปแล้วมันขัดแย้งต่อความเป็นจริงอะค่ะ
เออ
คนที่จะเสียคือช่างค่ะ
นี่คือจรรยาบรรณนะ
ใช่ค่ะ
นี่คือจรรยาบรรณนะสิ่งนี้คือจรรยาบรรณ
ใช่ค่ะ
อ่ะผมเวลาผมน้อย
ค่ะ
อาจารย์เป็กกี้จำได้ไหมตัวเองได้มากี่รางวัลแล้วเนี่ย
จำได้ค่ะ
โอ้กี่รางวัลฮะ
ภายในปีเดียวได้มาทั้งหมด สิบห้า รายการค่ะ
ปีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์เป็กกี้อยู่วงการนี้มากี่ปี
เพิ่งเข้ามาปีนี้เป็นปีที่ สาม ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะผมนึกว่าประเภทแบบพวกคร่ำวอร์ดพวกอะไรเนาะอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะ
ก็มาแล้ว
ตู่มามาสิบปีนี้ได้กี่ถ้วยถ้วยเดียว <laughs> อันนี้ผมแซวเล่นนะ
ค่ะ
สามคืออยู่วงการนี้สามปีแต่เข้าขั้นระดับระดับประเทศแล้วเหรอ
ก็ อ่า เข้า อ่า ตอนนี้ก็รางวัลสูงสุดคือรางวัลแชมป์เอเชียค่ะ
ว้ายระดับทวีปเลยเนาะน้องเขาทำเวลาให้ดูแล้วเหลืออีกห้านาทีอาจารย์เป็กกี้ครับเดี๋ยววันหลังผมเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะฮะอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตข้างหลังครับเอ่อเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมอยากรู้จักว่าแต่ละท่านเนี่ยเป็นใครนะฮะได้รางวีรางวัลอะไรมาบ้างแล้วทีมคันนะฮะมาตรงนี้แล้วอย่าเสียเวลาอย่าอย่าเสียเวลาไม่โปรโมทร้านตัวเองถ้าใครมีร้านรีบบอกเลยนะฮะว่าเอ่อร้านอยู่ไหนอย่างไรเอาเลยครับเริ่มเริ่มจากคนแรกครับเรียนเชิญนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ชื่ออาจารย์ชาชานะคะ
ชาชานะครับ
ใช่ค่ะอ่าร้านอ่าร้านชื่อนัชชาคิ้วสวยสามมิติ มีทั้งหมดสองสาขาค่ะ
ครับ
สาขาแรกอยู่ที่จตุจักรเจเจมอค่ะ ชั้น G ห้องสองสามหนึ่งและอีกหนึ่งสาขาคือพุทธมณฑลสายสี่ดีกรีนี่ก็คือเพิ่งประกวดอ่าอ่าเวทีระดับระดับโลกอะค่ะที่ประเทศจีนได้ดีกรีที่สามอะค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมฮึ
ค่ะ
อาจารย์ชาชานะเจเจมอนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะเอาเชิญต่อเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บุญปวีโรชยพัฒนานะคะ หรือว่าอาจารย์เก๋นะคะอ่าร้านอยู่ตรงที่ราชวิถี สามสิบแปด หรือว่าตรงข้ามมหาลัยสวนดุสิตนะคะ
ราชวิถีสามแปดโอเค
อีกสาขาหนึ่งก็คือพระรามเจ็ดค่ะ และล่าสุดก็คือได้ไปแข่งขันงานอ่าแข่งขันนานานาชาติระดับโลกได้คว้ารางวัลที่สามมาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ อาจารย์เก๋นะฮะราชวิถีอยู่ตรงข้ามราชภัฏเอ๊ะสวนดุสิตราชภัฏสวนดุสิตครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทิพมาศจันทรางกูลค่ะอ่าสถาบันคิ้วสวย ที พี เอ็ม Academy กาญจนบุรีค่ะ
อ๋อนี่คนเมืองกาญ
การ ค่ะ
อืม
กาญจนบุรีอ่ารางวัลล่าสุดที่ไปมาค่ะ เป็นการแข่งขันสักคิ้วนานาชาติระดับโลก เมืองจ้งโจวประเทศจีนค่ะ
ครับเมืองกาญตรงไหนเมืองกาญครับบอกเดี๋ยวเขาได้หาง่ายๆ
อ่าอยู่อำเภอธามกาค่ะ
ท่ามะกานะ
ค่ะ
อ่าอาจารย์อะไรอีกทีนะฮะ
อาจารย์ออสค่ะ
โอเคเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาน้อยก็เลยจะได้แค่นี้
ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อชื่อ เกวลินแก้วบุตรนะชื่อเล่นชื่อปีใหม่ค่ะ
ครับ อาจารย์ปีใหม่
ก็ได้แชมป์เอ่อ ชนะเลิศเอ่อระดับประเทศนะคะของประเทศไทยได้รางวัลได้รางวัลที่หนึ่งค่ะแล้วก็
ครับ
แชมป์เอเชียที่ประเทศจีนเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ครับ อือหือมีร้านมีรวงไหมครับ
ก็ ร้านอยู่นครสวรรค์ชื่อร้านคิ้วสวยบายเป็กกี้ค่ะอยู่กับเอ่อ
อาจารย์เป็กกี้
อยู่กับอาจารย์เป็กกี้ค่ะ
อ๋ออาจารย์เป็กกี้นี่อยู่อยู่เปิดร้านอยู่นครสวรรค์
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านอะไรอีกทีนึง
ชื่อร้านคิ้วสวย by แป๊กกี้ค่ะ
โอเค อ้าว ต่อเลยครับ
ครับเอ่อกิตนัททันจิรัตนากูลนะครับ ชื่ออาจารย์เอกครับ
อืม เอกนะครับ
อยู่ใช่ครับ อยู่สถาบันมิดเฟมครับแล้วก็ล่าสุดก็ได้รางวัลชนะเลิศครับถ้วยโกอวอร์ดนะครับ
อืม ครับ
ที่ประเทศเซี่ยงไฮ้
โกนี่ก็คือทองเนาะ
ใช่ครับเป็นแชมป์สักคิ้วเอเชียเหมือนกันครับ
อืม อือหืออยู่กับพี่ตู่เนาะ
ใช่ครับ
เชิญต่อเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดุจดาวบุญนาคนะคะ อาจารย์อูม ก็จากสถาบันร้านแสนงามอยู่ใกล้ตลาดศรีย่านกรุงเทพค่ะ
ครับ
ก็ได้รางวัล Bronze Award จากเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
อืม
แล้วก็ชนะเลิศอันดับหนึ่งลายเส้นที่โคราชนะคะ
ครับ
แล้วก็ชนะเลิศเอ่อรองชนะเลิศอันดับสองรางวัลสักคิ้วประเทศไทยอะค่ะ
เชิญครับ อยากผมไม่ได้อยากสัมภาษณ์นะ แต่เวลามันนิดเดียว อ่ะ เชิญเลยครับ
ค่ะ ชื่อเอ่อกมลชนกเล็กมณีนะคะ ร้านเบสบิวตี้สระบุรีค่ะเอ่อตั้งอยู่อำเภอแก่งคอยค่ะเอ่อเป็นรองแชมป์ประเทศไทยค่ะ
แกง อืม
เอ่อประเภทประเภทคิ้วสไลด์ค่ะ
อือหือเนี่ยถ้ามีเวลาอยากสัมภาษณ์ว่าได้แบบ
ขอบคุณค่ะ
ยัง
ไหนยังไงเนาะเอานะฮะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกษณีไกรวุฒิวงศ์นะคะ เป็นอาจารย์เกตสถาบันมิสเฟมค่ะ
อาจารย์เกตอืม
ล่าสุดก็ได้รางวัลถ้วยครีเอทีฟที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ยุ้ยสุภรดาค่ะสถาบันออกแบบ
ชูเลยชูเลยถ้วยอะไรเนี่ยเออ
สถาบันออกแบบสักคิ้วลายเส้นสามมิติค่ะ จากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ผลงานล่าสุดจะเป็นรางวัลชนะเลิศสักคิ้วลายเส้นค่ะ
เชียงใหม่
ปี สองพันสิบห้า ของประเทศไทย แล้วก็จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
อือฮึ
ระดับ เอ อี ซี จากประเทศเวียดนามค่ะ
อยู่ตรงไหนของเชียงใหม่อีกทีครับ
อยู่สันทรายค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สันทรายเชียงใหม่นะครับ เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโชติกาปฐมอาภรณ์นะคะอาตอนนี้นะคะร้านอยู่ที่เอ่อเอ่อคิ้วสวยนาชานะคะ ตรงพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ นครปฐมล่าสุดที่ได้รางวัลก็คือ Creative อะค่ะ Beauty Award ค่ะ
ครับ อือฮึเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สุนันทาโลกชาตินะคะ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเอ่อประเภทคิ้วลายเส้นนะคะเอ่อรายการ The Great Stylist ของสถาบันบิสเฟมค่ะ เป็นระดับนานาชาติ แล้วก็มีร้านมีร้านชื่อ Friday Brow Art นะคะสองสาขา สาขากลางวันอยู่เฉลิมพระเกียรติค่ะ ใกล้ๆสวนหลวงรเก้า
ออกสาขากลางวัน
แล้วก็กลางคืนค่ะเปิดถึงตีสี่ครึ่ง
เออ เข้าใจคิด เข้าใจคิด
<laughs> ห้วยขวางเทอเรสชั้นสองค่ะ
เออ
ได้ทั้งวันกลางคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ขยันมาก
ค่ะ
สวัสดีค่ะดาชาลีสิริกุลนะคะ
ชูถ้วยเลยอ่า
เอ่อ
<laughs>
มีร้าน Hody and Eyebrow ค่ะ
ครับ
เอ่ออยู่มีห้าสาขานะคะมีสมิติเวชศรีนครินทร์เคหะร่มเกล้าร่มเกล้าสุวรรณภูมิ
โอ้โห
เดอะมอลล์บางกะปิ
ต้องเปิดเยอะๆเนอะ
แล้วก็ร่มเกล้าสุวรรณภูมิที่หนึ่ง
เออโหเก่งจังครับทึ่งครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะศิวพลอยพันธุมาโอภาสนะคะ มีร้านอยู่สามที่ ชลบุรีสองที่นะคะ อยู่ในอำเภอเมืองและ ที่ระยองอีกหนึ่งที่นะคะ ในโลตัสระยอง ได้รางวัล Creative Beauty Awards จากเมืองเจิ้นโจวประเทศจีนค่ะ
ครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครับสองท่านคนละสามสิบวิ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์งามพิษนะคะ ชื่อร้าน Magic Eye by Pro ค่ะ อันนี้ได้การันตีรางวัลเป็นแชมป์สักคิ้วประเภทลายเส้นนะคะจากประเทศเกาหลีอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ประเภทสไลด์อะค่ะจากประเทศไทย แล้วก็ได้รางวัลคิ้วตาปากอะค่ะที่ประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เบอร์โทรที่ร้าน ศูนย์ แปด เก้า หนึ่งสองสาม
อันไหน
สองเก้าหกสอง ค่ะ
<laughs> เชิญครับคนสุดท้าย
ร้านอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ ห้างแกรนด์พลาซ่าค่ะ
ตรงข้ามเดอะมอลล์งามวงวานโอเค
สวัสดีค่ะสิริวัลสุริยชนค่ะ ร้าน สถาบันออกแบบคิวเฮงดีดีบิวตี้อาร์ตอะคาเดมี่ค่ะ อยู่ถนนอ้อมค่ายจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รางวัลล่าสุดก็คือรางวัล Creative Beauty Award ค่ะจากเมืองเจิ้งโจวแล้วก็ รางวัลก่อนหน้านี้ก็คือ Beauty Award ไอ Creative Beauty Award จากเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังมีเวลาอีกสองชั่วโมงครึ่งนะ หมดเวลาแล้วฮะพี่ตู่ฮะคงท่านผู้ชมต้องอย่างนี้แล้วมั้ง ใครอยากรู้อะไรก็เดี๋ยวขึ้นอ่าเนี่ยขึ้นเบอร์มิสเฟมไว้แล้วก็ขึ้นเบอร์ของรายการนะเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่ช่วยตอบนะฮะส่วน ทั้งหลายปวง จบผมจะต้องจบจริงๆนะแต่แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตก็คือว่า ที่มาเนี่ยเขามีกันสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านนี่แสดงว่าง่ายๆนะคิดแบบไม่ต้องไม่ต้องใช้สมองอะไรคิดเลย
ค่ะ
ก็คือมันเจริญรุ่งเรืองมันมีรายได้
ค่ะ
นะครับคนที่เจ๊งคงไม่เปิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหรอกมันต้องมีแต่คนที่รวย
ค่ะ
หรือว่าคนที่มองเห็นทาง
ค่ะ
นะฮะก็ขอบคุณอาจารย์ตู่นะฮะเดี๋ยวเราคงมีโอกาสกันอีกฝากอีกทีนึงนะฮะวันที่เจ็ดเดือนเก้าที่
เอ่ออิมพีเรียลสำโรงค่ะค่ะ
อิมพีเรียลสำโรง นะฮะส่วนอาจารย์เป็กกี้ตอนแรกตั้งใจจะคุยเยอะๆเลยก็เวลามันเท่านี้เนาะนะฮะ
ค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ตู่ด้วยครับและก็อาจารย์เป็กกี้ เวลาหมดแล้วครับพรุ่งนี้เจอกับโฆษกวัดพระธรรมกายด้วยเรื่องราวที่ต้องบอกว่าอีกมุมหนึ่งจริงๆวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ